นี่คือของที่เรา pre ไปตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแต่เพิ่งได้ของครบ
กับ
Blokees งาน Ultraman Blazar นะ ของค่อนข้างเยอะเลยดูตามรูปนี่คือของในกล่องทั้งหมด มีฐานมาให้ มีมือเปลี่ยน มีเกราะของร่าง Fast Run คือแบบครบมาก แถมมีหอกสายฟ้าเปรียบเทียบกับ
ด้วย
Figure-rise Standard ก็จะต่างประมาณนี้นะ ตัวนี้จัดว่าโพสท่าได้สวยและมีไฟด้วยนี่โชว์ให้ดูใช้แม่เหล็กเปิดปิดเอานะ โดยไฟเขาจะมีทั้งหมด 3 step นะ ตามนั้นเลยนี่จัดว่า action ค่อนข้างสวย ตัวนี้ไม่มีสติกเกอร์ให้แปะนะ แถมข้อต่อจัดว่าดูดีมากๆ พวก part สีน้ำเงิน สีแดง สีดำเนี่ย นี่คือการแยกสีมาหมดเลยนะ แล้วเขาก็จะทาสีมาให้จากโรงงานประมาณโพสท่าประจำตัวต่างๆ จัดว่าดูดีจัดๆอ่ะแถมมีเกราะ Fast Run มาให้เกราะอันเนี้ย
โดย
Figure-rise Standard จะยังไม่มีนะ ส่วนนี้คือชิ้นส่วนสุดท้ายที่เรารอมานานมากก็คือจะเป็นกงจักรสีสายรุ้งนะ สวยมากเลยมากับคน pre-order เรื่องเราก็เห็นใช้อยู่
ในเท่านั้น
2-3 ครั้งนะ แต่ว่าตอนนี้ตัวที่ขายจะไม่มีกงจักรสายรุ้งแล้ว